นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้พุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมสุทธิวัฒน์แล้วก็คุณธัญมัยนะครับ
หุ้นไทยนะคะดูจะเปลี่ยนกลุ่มแล้วนะมาเป็นกลุ่มพลังงานเมื่อวานวิ่งฉิวเลยทั้งครอบครัวปตทนะคะเรื่องของราคาน้ำมันขึ้นแรงสุดในรอบหนึ่งปีรวมถึง
ครับ อืม
ได้ OR มาอีกกระแสของ OR ที่จะเข้าเทรดพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้เทรดแล้วนะคุณผู้ชมลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจของสำนักข่าวไทยนะครับ กับรายการนาทีลงทุนนะครับ รวมทั้งเราจะมีการแชร์ไลฟ์นี้นะฮะ ผ่านทางช่องทางของ เซ็ตโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ รวมทั้งถ้าคุณผู้ชมอยากรู้บทวิเคราะห์ของบรรดาบริษัทจดทะเบียนต่างๆ
ค่ะ
จากทางบล.ค่ายต่างๆเนี่ยนะครับ เข้าไปดูได้ผ่านทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม นั่นเองนะครับ รวมทั้ง Settrade Club ด้วยนะฮะ
ฝากแบบสอบถามกันหน่อยนะคะคิว
ครับ
อาร์ Code เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ค่ะก็จะมีการสอบถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับโซล่าภาคประชาชนค่ะแล้วก็จะมีของที่ระลึกนะคะจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยเป็นหูฟังบลูทูธและลำโพงนะคะที่จะแจกไปให้ท่านผู้โชคดีค่ะ
ครับ ทองคำน้ำมันบวกได้แต่ตลาดหุ้นดาวโจนส์ดูเหมือนว่าทรงๆนะ
ก็ต้องลงบ้างแหละเพราะนิวไฮไปนะคะหมดแรงบ้างก็ดี
ทรงๆขาย ขายทำกำไรออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
อย่างดาวโจนส์เองนะครับ เพิ่มก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงในระหว่างวันนะครับ สุดท้ายก็ไปลดลงที่ เก้าจุดเก้าสาม จุดลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ลงไป สี่จุดสามหก จุดนะครับ NASDAQ บวกขึ้นมาได้ ยี่สิบจุดศูนย์หกจุด
ทะลุหมื่นสี่ นิวไฮนะคะ
บวกขึ้นมาได้ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากดาวโจนส์พุ่งขึ้นติดต่อกัน
ค่ะ
หก วันทำการก่อนหน้านี้นะครับ หุ้นบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ก็ร่วงลงหลังจากนักลงทุนเนี่ยเทขายโยกย้ายการลงทุนไปยังธุรกิจอื่นๆที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะฮะเตรียมที่จะออกมาตรการนี้ออกมานะ ครับ
The size of the checks
ส่วนข้อมูล เศรษฐกิจสหรัฐที่
are going to be fourteen hundred dollars, period.
เปิดเผย ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่อนข้าง สำคัญนะครับ
That's what the American people was promised.
เป็นตัวเลขจากทาง เจ ลอต
Very quickly,
นะครับ ก็คือผล สำรวจ การเปิดรับสมัครงาน
here's the rest of the money. It has money for food and nutrition.
และอัตราการ หมุนเวียนของแรงงานหรือว่า ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวเลขนี้เนี่ยนะครับตัวเลขเรื่องของการเปิดรับสมัครงานปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้นนะฮะสู่ระดับ หกจุดหกห้า ล้านตำแหน่งในเดือนธันวาคมจาก หกจุดห้าเจ็ดสอง ล้านตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนนะครับตัวเลขงานเพิ่มขึ้นก็สะท้อนเศรษฐกิจว่ามีทิศทางที่ดีนะฮะส่วนข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตัวเลขที่จะออกมาสัปดาห์นี้อัตราเงินเฟ้อเดือนมกราคมครับสต็อกคงคลังภาคค้าส่งในเดือนธันวาคมตัวเลขก็จะออกมารวมทั้งตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ยังมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนด้วยนะฮะ
ค่ะ หุ้นยุโรปก็ปิดลบเหมือนกันค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ก็มีแรงเทขายทำกำไร เพราะว่าวิ่งฉิวมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเฉพาะกุมภาพันธ์ผ่านมาเพียงแค่ เก้า วันนะคะฟุตซี่ร้อยค่ะ บวกไปได้ แปด จุด ดัค ของเยอรมันลงแล้วค่ะ สี่สิบแปด จุด แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ นะคะ บวกมา ห้า จุดกว่าๆค่ะ ที่น่าสนใจคือราคาน้ำมันไปต่ออีกแล้วค่ะ เก็บสถิติได้หลายอย่างเลยนะคะ เช่น โอ้โห ขึ้น เจ็ด วัน แปด วันติดนะคะ ไปดูที่ ดับเบิลยู ที ไอ กันก่อนค่ะ มีความหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในสหรัฐทำให้ความต้องการใช้น้ำมันฟื้นตัวนะคะ บวกไปเพิ่มอีก สามสิบเก้า เซนต์ค่ะ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ ห้าสิบแปด เหรียญ สามสิบหก เซนต์ต่อบาร์เรล และน้ำมันดิบเบรนท์เพิ่มขึ้น ห้าสิบสาม เซนต์นะคะ ปิดที่ หกสิบเอ็ด เหรียญ เก้า เซนต์ต่อบาร์เรล ดูไบก็เหนือ หกสิบ ได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะกระทบมายังราคาน้ำมันบ้านเรา เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีประกาศจากปตท.และบางจากมา
ครับ
อย่างที่คุณสุทธิวัฒน์เตือนเมื่อวานที่ฉันจำได้ ที่บอกว่าเติมเต็มถังไว้ปลอดภัยกว่าก็ขึ้นมาแล้วจริงๆตีห้าเช้านี้นะคะ
อ่า
ขยับขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะ
ครับ
นับว่าราคาน้ำมันของไทยขึ้นมาแล้ว สาม ครั้งในรอบไม่ถึง หนึ่งสัปดาห์นี้
นี่ ขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อีแปดสิบห้า
อืม
ขึ้นมา สามสิบ สตางค์ต่อลิตรมีผลแล้วเมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ มีข้อมูลจาก Dow Jones Market Data ค่ะ ระบุว่าสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent เนี่ยต่างปิดระดับสูงสุดตั้งแต่มกราคม หกสาม ก็คือในรอบ หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ บวกติดต่อกัน เจ็ด วัน Brent บวกติดต่อกัน
ครับ
แปด วัน นี่เป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดเกือบรอบปีเหมือนกัน ส่วนพลังงานในประเทศนะคะ ไปดูบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่เมื่อวานขึ้นกันทั่วหน้าเลย ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำสำหรับครอบครัวปตท ปตทสผก็มีการจัด Opp Day ขึ้นนะคะ ที่ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ บอกว่าเมื่อวานนี้ได้ปรับเพิ่มเป้าหมายการขายปิโตรเลียมเฉลี่ยอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวัน หลังจากมีการเข้าลงทุนในโครงการโอมันบล็อก หกสิบเอ็ด เป็นโครงการผลิตก๊าซธรรมชาติบนบกในตอนกลางของประเทศโอมานค่ะ โครงการนี้จะช่วยสร้างกระแสเงินสดอีก สองร้อยถึงสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และก็ได้ลดต้นทุนให้ต่ำที่สุด ล่าสุดนะคะ ปตทสผยังลดต้นทุนต่อหน่วยให้อยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เทียบเท่าน้ำมันดิบจากปีก่อนอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ท่ามกลางน้ำมันดิบ ราคาน้ำมันดิบเป็นไปในทิศทางที่ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฟื้นตัว และก็มองว่าดีมานด์การใช้งานจะเพิ่มขึ้นด้วยจึงคาดว่าราคาน้ำมันจะเคลื่อนไหวประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
ครับส่วนราคาทองคำกันบ้างนะครับทองคำยังไปต่อครับปิดบวกต่อเนื่องกันเป็นวันที่สามนะฮะโดยเมื่อคืนนี้นะครับ ทางนักลงทุนเนี่ยก็ขานรับ เรื่องของความคืบหน้าการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ดอลลาร์อ่อนด้วยก็เป็นปัจจัยหนุนในการเข้าซื้อทองคำนะครับโคเม็กซ์เพิ่มมาได้ สามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่ปิดสูงสุดนะตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ส่วนทองไทยครับคุณผู้ชมทองไทยก็ลดความร้อนแรงลงมานะครับอย่างทองคำแท่งนะฮะ ก็ขายออกที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบบาทนะครับลดลงไปหนึ่งร้อยบาทจากการประกาศวันนี้ครั้งแรกของสมาคมค้าทองคำนะครับทีนี้ไปดูเงินบาทกันบ้างครับเงินบาทเนี่ยคาดว่าระยะสั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบนะครับอย่างวันนี้เปิดตลาดมา
ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐเช้าวันนี้ก็แข็งค่าเล็กน้อยตามทิศทางของเงินดอลลาร์นะครับที่ดัชนีดอลลาร์เองซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เทียบกับสกุลหกสกุลในตะกร้าเงินนะครับลดลง ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ เก้าสิบจุดสี่สี่สองเจ็ด เมื่อคืนนี้นะฮะ
ค่ะ ไปดูครบทุกสินทรัพย์แล้วสรุปปัจจัยบวกลบกันค่ะ วันนี้ปัจจัยบวกก็ยังเยอะอยู่นะคะ จากราคาน้ำมันค่ะที่พุ่งขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็บจ.ทยอยประกาศผลประกอบการก็จะเริ่มคำนวณปันผลได้ละจะเริ่มมีการเข้าไปลงทุนในหุ้นปันผลมากขึ้นช่วงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นายกก็ชี้แจงเพิ่มเติมว่าไทยจะนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ปลายกุมภาพันธ์นี้ สองแสน โดสค่ะมีเรื่องของครม.เบรกเรียกคืนเบี้ยคนชราซ้ำซ้อนก็ทำให้ดราม่าในสังคมลดลงนะคะแต่ฝั่งปัจจัยลบก็คือตลาดหุ้นต่างประเทศเริ่มลงแล้วหลังจากนิวไฮกันไปค่ะ และในประเทศจับตาการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ให้ดีค่ะ
เมื่อวานนี้ปัจจัยก็บวกเยอะแบบนี้แหละแต่ตลาดหุ้นก็ไปได้นิดหน่อย
<laughs> นิดเดียวเหรอโอ้ ขนาด
คือในในช่วงระหว่างวันเนี่ยบวกไปหลักสิบจุดนะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีขึ้นมีหุ้นที่บวกสามจุด
ฮะ
เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะ
ก็มีนะฮะแต่ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็ลดช่วงบวกลงนะครับไปอยู่ที่
อ่า อืม
หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปดจุดสองเจ็ด จุดเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดแปดสี่ จุดบวกขึ้นมาได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไปดูกลุ่มที่ซื้อนะกับกลุ่มที่ขายเนี่ยปรากฏ
ค่ะ อืม
นักลงทุนต่างชาติกับรายย่อยเนี่ยสลับขากันนะ
ค่ะ ใช่
สองพัน กว่าล้านเนี่ยนะฮะและท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ถือว่าบรรยากาศคึกคักนะ เก้าหมื่นสองพัน
โอ้โห
กว่าล้านบวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดแปดสี่ จุดนะครับน่าจับตาวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้โดยเฉพาะที่พรุ่งนี้
ค่ะ
OR จะเข้าตลาดมานะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราไปคุยกับทางนักวิเคราะห์กันเลยนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์รายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยคุณกิติชาญศิริสุขอาชาอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกิติชาญสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่บอกว่าต่อได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเข้าสายมาใหม่ค่ะ
อ่ะตอนนี้ สัญญาณน่าจะมีปัญหานะครับ
คือตอนนี้อารมณ์นักลงทุนแปรปรวนเหมือนกันนะที่ดิฉันสำรวจรอบตัวมีแต่คนเข้ามาถาม
ครับ อืม
ซื้อไปแล้วว่า OR แต่กลัวจะต่ำจองจังเลยทำยังไงดีนะคะเออ
ครับนี่ฮะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมานะกลุ่มรวมคนคนซื้อหุ้น
ค่ะ
โออาร์
อย่างนั้นเลยนะ ค่ะ ในในแบบเป็นกลุ่ม
อ่า
เฟซบุ๊ก หรือว่าเป็นกลุ่ม
ครับครับ
ไลน์ ก็มีใช่ไหมคะ
แล้วก็จะคุยกันเรื่องนี้แหละราคา OR เพราะมีบางโบรกก็ให้ราคาเป้าหมาย
ค่ะ อือหือ
OR มาแล้ว
ค่ะ
นี่นะฮะอันนี้หนึ่งในบรรดาหลายๆกลุ่มที่รายย่อยเขารวมตัวตั้งกันขึ้นมานะฮะ
ค่ะ แล้วก็
รวมพลคนถือหุ้น OR
เข้าเทรดพร้อมกันทั่วประเทศ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
คือเข้าเทรดก็จริงหมายความว่าเราก็ซื้อขายกันได้เองในตลาดรองนี่แหละสตรีมมิ่งแต่ว่าจริงๆไม่ขายก็ได้นะ
ฮะ อ่า
ก็ถือไปเรื่อยๆนะคะ
ฮะ แล้วในกลุ่มรายย่อยเขาก็อัปเดตข่าวกันด้วยนะอย่างเช่นตอนที่วันที่มีการประกาศ
ค่ะ ค่ะ
ผลการจองเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่งหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเออ โอ อาร์ เนี่ยมันจะเหมือน GameStop หรือเปล่า
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ อันนั้นโอ้โหไม่ได้ละอันนั้นคือเหมือนเป็นการเก็งกำไร
ครับเพราะเห็นรายย่อยเข้าไปเยอะไงแต่คิดว่าไม่น่าจะเหมือนเนื่องจากตลาดหลักทรัพย์ก็บอกว่าเกณฑ์ของบ้านเราบ้านเขาเนี่ยคนละอย่างกัน
อ๋อ บ้านเรามี ceiling อ่าแต่ว่าวันแรกก็จะไม่มี
อ่า
ceiling นะคะสำหรับหุ้น ไอ พี โอ อันนี้ต้องระวังกันหน่อย มีโอกาสขึ้นได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าด้วยหุ้นที่มีพื้นฐานชัดเจนแบบนี้ เชื่อว่านักลงทุนก็จะพิจารณากันดีแล้วนะคะ พูดถึงเงินคืนอ่ะเงินคืนกันแล้วนะครับ
ครับ
ยอดที่จองไม่ครบเขาก็แชร์กันต่อๆกันก็ ใช่ค่ะสำหรับใครที่ จองไปเกินใส่เงินไปแสนหนึ่งเนี่ย อันนี้คุณได้คืนแน่นอน เพราะว่าสูงสุดจ่ายไปประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น กว่าบาท ถูกไหมคะอืมได้สี่พันห้าร้อยหุ้น
ใช่นะฮะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่อง OR โดยเฉพาะเทรดวันพรุ่งนี้กันเนี่ยนะครับกับทางคุณกิติชาญตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณกิติชาญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้น OR ที่จะเทรดวันพรุ่งนี้ หลายๆโบรกเนี่ยก็มีการให้ราคาเป้าหมายแล้วอย่างคุณกิติชาญเองประเมินยังไงบ้างครับกับหุ้น
ค่ะ
OR ฮะ
ครับ ก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่า OR เนี่ยเข้ามาในวันพรุ่งนี้น่าจะคึกคักนะครับ น่าจะสร้างสีสันให้กับตลาดนะครับแล้วก็เราคิดว่านะครับถ้าดูจากในเรื่องของปริมาณการจองนะครับนะก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นเองน่าจะ
ค่ะ
perform ได้ค่อนข้างจะดีนะครับในวันแรกนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับนะถ้าเรามีการไปจองนะที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะครับว่าจองไปแสนนึงจองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ได้รับเงินคืนมาเพราะว่าจำนวนหุ้นที่จองได้มากที่สุดนะครับของนักลงทุนทั่วไปก็คืออยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย หุ้นนะครับซึ่งต้องถือว่าน้อยมากนะครับแปลว่านะครับแปลว่าในเรื่องของ
ค่ะ
demand เนี่ยหรือความต้องการที่จะซื้อหุ้นเนี่ยมันสูงดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่พลาดหวังหรือว่าได้รับเงินได้รับหุ้นจองเนี่ยไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการเนี่ยก็อาจจะเข้ามาซื้อในตลาดหลักทรัพย์ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพรุ่งนี้เปิดมาเนี่ยนะครับไม่น่าจะหลุดจองนะครับน่าจะสามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้เพียงแต่ว่า
อืม
การปรับขึ้นเนี่ยนะครับนะอาจจะไม่ได้แบบขึ้นหวือหวามากนักนะฮะจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบโอ้โหต้องไปขนาด
ค่ะ
ceiling เป็นหุ้นขนาดเล็กอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า market cap มูลค่าตลาดเขาเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าล้านนะครับณราคา
ครับ
ไอ พี โอ นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราคิดว่าหุ้นเองก็อาจจะขึ้นได้วันแรกๆเนี่ยนะครับอาจจะบวกลบอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับคงไม่ได้ขึ้นรุนแรงมากนักนะถ้าดูจากในแง่ของปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของตัวการเติบโตของกำไรของเขาด้วยนะครับ
อืม ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือในระยะยาวนะครับตัว
ค่ะ
OR เองเนี่ยนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า Market Cap ของเขาเนี่ยนะที่อยู่ประมาณ สองแสน ล้านเนี่ยนะครับนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยติดอันดับ ยี่สิบห้า เลยนะครับนะเป็นอันดับประมาณ
อือฮึ
ยี่สิบห้า นะของมูลค่าตลาดรวมของหุ้นในตัวเซ็ตของเรานะครับดังนั้นเนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับเขาก็มีเกณฑ์
ค่ะ
Market Cap เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะของ Market Cap รวมของตลาดก็จะเข้า เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย อัตโนมัติ
อือฮึ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้กองทุนพวกที่เป็น
ค่ะ
Index Fund หรือ Passive Fund เนี่ยจะต้องเข้ามาถือครองตัว OR
ค่ะ
รวมถึงอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับดัชนีสำคัญสำคัญของโลกเช่น
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งเมื่อเช้าเพิ่งมีการประกาศไปไม่มีหุ้นเพิ่มเข้าออกนะครับ
อะฮะ
เอ็ม เอส ซี ไอ เองหรือ ฟุตซี่ เนี่ยจะต้องเข้ามาซื้อหุ้นตัวนี้ด้วยเพราะว่า Market Cap ถึงเกณฑ์รอเขาแค่การประกาศนะครับดังนั้นเนี่ย OR เนี่ยมองทั้งระยะสั้นระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีความน่าสนใจสูงนะครับ
ครับเอ๊ะ
อืม
คุณกิติชาญครับ มีคุณผู้ชมถามมา คือมีข่าวว่าถ้า อ่า OR เนี่ยเข้าเทรดแล้ว อีกสักประมาณ สาม วันทำการจะดันไปอยู่ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย เนี่ยนะฮะ ด้วยเกณฑ์ Fast Track แบบนี้มันจะมีผลต่อการเข้าจังหวะการเข้าของบรรดากองทุนหรือเปล่าครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นรายย่อยถามมา
ครับ
ครับ
ก็จริงๆกองทุนเนี่ยได้สิทธิ์ในการซื้อไปบางส่วนแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับนะแต่พอมันมีการประกาศชัดเจนว่าเขาเข้า เซ็ต ห้าสิบ นะครับผมคิดว่าพวกกองทุน Passive หรือ Index Fund เนี่ยนะครับก็ต้องมีการทยอยซื้อตามมูลค่านะครับก็คือตามน้ำหนักนะครับที่เขามีกับเวทของตัว เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะมีผลนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาช่วยหนุนตรงนี้ด้วยส่วนเอ็ม
อือฮึ
เอส ซี ไอ ฟุตซี่ ก็คงต้องรอระยะถัดไปนะครับมีการประกาศในรอบถัดไปก็จะมีการประกาศเข้ามาคำนวณนะครับก็น่าจะมีการปรับเพิ่มเข้าไปนะคล้ายๆเดลต้าเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อือฮึ
นะแต่ว่าคงไม่ได้ขึ้นขนาดเดลต้านะครับ
ค่ะๆ
อืม
เพียงแต่ว่าการเอาเข้ามาในการคำนวณเนี่ยก็จะทำให้กองทุนที่เป็น Passive Fund เนี่ยของต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาให้ความสนใจกับ
มาด้วย
OR มากขึ้นในระยะยาวด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ ๆ นักลงทุนหน้าใหม่ถามมาเพิ่มค่ะ ถือยาวนี่แปลว่ายาวขนาดไหนคะ มันคือกี่เดือนกี่ปีอะไรที่แปลว่ายาว เพราะบางคนนึกว่า สอง อาทิตย์ก็ยาวแล้ว นี่นะคะ <chuckles>
ครับจริงๆเราบอกว่าอย่างนี้นะครับนะคือเรามองธุรกิจนะครับน้ำมันเนี่ยนะครับกับทางด้านของตัวธุรกิจที่เรียกว่าเป็นค้าปลีกของ OR พวกกาแฟร้านกาแฟพื้นที่เช่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสเติบโตในระยะยาวนะครับนะเรามองสองปีข้างหน้าก่อนแล้วกันเอาเอาที่มองสองปีนี่ถือว่ายาวก่อนนะฮะสองปีข้างหน้าเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ ๆ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะฮะเติบโตได้นะจากการขยายนะครับในเรื่องของตัวสาขาของ
อ๋อ
Amazon แล้วก็ในเรื่องของดีมานด์น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเรามองปีนี้เนี่ยน่าจะขึ้นประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟื้นตัวจากปีที่แล้วนะเพราะเราโดนล็อกดาวน์ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามองเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆปีหนึ่งเนี่ยนะไม่ขาดทุนสองปีข้างหน้าเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตขึ้นนะครับราคาคงไม่บอกเป็นเป็นลักษณะของตัวเป้าแล้วกันแต่บอกว่าสองปีข้างหน้ามีโอกาสเติบโตได้เฉลี่ยเนี่ยปีละ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ลองคิดถึง
ครับ
โอ้โฮ
ราคาหุ้นดูนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยจะขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อือฮึ
วันศุกร์นี้ตลาดเราปิดเนาะนะฮะ เอ่อ เราประเมิน วันนี้วันพรุ่งนี้เราให้กรอบดัชนียังไงบ้างครับคุณกิติชาญฮะ
ครับแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับซึ่งยังคงไม่ผ่านแต่คิดว่าถ้ามีแรงซื้อลงทุนต่างประเทศเข้ามาต่อเนื่องนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะผ่านไปได้ในสัปดาห์หน้านะสัปดาห์นี้อาจจะชะลอบ้างในวันพรุ่งนี้เพราะว่าหลายตลาดในเอเชียที่เป็นเกี่ยวข้องกับวันตรุษจีนนะครับจะมีการหยุดนะครับ
ครับ
ส่วนแนวรับด้านล่างเรามอง หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดเป็นเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยรอบนี้คงไม่น่าจะหลุดนะคงจะรอไปถึงในเรื่องของการประกาศงบไตรมาสสี่นะครับในปลายเดือนนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็คงมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ทางด้านตลาดเองเนี่ยได้ยังคึกคักแล้วก็ volume ในปริมาณการซื้อขายที่ยังสูงต่อเนื่องได้นะครับก็ยัง trading buy ก็ได้นะครับช่วงนี้
ครับ ครับขอหุ้นแนะนำครับสั้นๆครับคุณกิติชาญฮะ
อือฮึ
ครับก็เราแนะนำสามตัวนะครับนะก็คือปตท.นะครับได้ประโยชน์จาก
ครับ
OR เข้าตลาดนะครับนะก็เรามองราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเขาด้วยเราให้เป้าห้าสิบสองบาทนะครับ
ครับ
อืม
ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็แนะนำตัว Land and House นะครับก็ยังเป็นตัวที่ฝรั่งชอบแต่ว่าราคายังไม่ขึ้นเลยนะนับจากต้นปีนะครับเป้าตัวนี้ก็
ค่ะ
เก้าบาทเก้าสิบ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องของตรุษจีนด้วยนะครับก็คือในเรื่องของตัวน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองนะฮะ ที วี โอ นะครับจริงๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะไก่น่าจะดีกว่าแต่ช่วงนี้ราคาไก่ไม่ขึ้นนะครับน้ำมันถั่วเหลืองขึ้นนะฮะเราก็เลยมอง
อืม ค่ะ
ที วี โอ น่าสนใจนะราคาเป้าหมายสามสิบเก้าบาทครับ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ค่ะคุณกิติชาน
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ มี สาม ตัวมาแนะนำด้วยกันนะคะ ปตท นะคะลุ้นกับ OR ด้วย เมื่อวานปตท ก็เพิ่งทะลุ สี่สิบ แต่เป้านี่ไปไกลถึง ห้าสิบสอง บาทเลยนะคะ Target Price แล้วก็มี
ครับ
แอล เอช กับ ที วี โอ ค่ะ
อ่าแล้วก็อัปเดตต่อเนื่องกันที่เรื่องของข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่มีความเกี่ยวข้องราคาหุ้นทั้ง บี อี เอ็ม แล้วก็ บี ที เอส
ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวประเด็นเรื่องของทางกทม
อืม
โดยทางผู้ว่ากทมนะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าพยายามผลักดันค่าโดยสารเพดานสูงสุดหกสิบห้าบาทจากนั้นก็ชะลอการจัดเก็บประกาศไม่เกินหนึ่งร้อยสี่บาทต่อสายตลอดสายเนี่ยนะครับตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ชะลอออกไปก่อนนะฮะโดยตอนนี้กทมหารือกับรัฐบาลเพื่อหาข้อยุติปัญหาหลายเรื่องโดยเร็วอย่างเช่นหนี้สินจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวกว่า
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับส่วนที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบเรื่องสำคัญรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงสถานีศรีรัตน์เมืองทองธานีก็คาดว่าจะเปิดให้บริการได้กันยายนปีหกเจ็ดนะครับกรอบวงเงินลงทุน สี่พันสองร้อยสามสิบ ล้านด้วยกันแล้วก็อนุมัติโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขแปดสิบสองวงเงินก่อสร้างเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทกำหนดสร้างเสร็จปีหกเจ็ดด้วยกันนะครับส่วนสายสีส้มที่ภาครัฐมีมตินะฮะยกเลิกประกาศเชิญชวนการร่วมลงทุนช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีแล้วรัฐมนตรีคมนาคมก็ออกมาระบุครับว่า น่าจะประกาศเชิญชวนใหม่ได้ในเดือนมิถุนายน
ค่ะ
หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านระบบโครงสร้างพื้นฐานดรสามารถราชพลสิทธิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่า เกณฑ์ใหม่ที่รฟม.
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องการใช้ประกาศประมูลใหม่นะครับและก็เป็นเหตุการณ์ล้มประมูล นับว่าไม่เหมาะสม
อืม
กับงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่มีเส้นทางส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใต้ดินนะครับวิ่งผ่านใต้สะพานลอยนะฮะแล้วก็ใต้ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ใต้พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเกณฑ์ใหม่คะแนนเขาจะพิจารณาด้านเทคนิคลดลงนะครับก็คาดว่าจะทำให้คะแนนด้านเทคนิคเนี่ยจะมีไว้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเกณฑ์เดิมที่จะทำให้รฟม.คัดเลือกเอกชนได้จะต้องมีความสามารถด้านเทคนิคสูงเหมาะสมกับการก่อสร้างโครงการลักษณะนี้แล้วก็จะทำให้รฟม.เนี่ยได้รับผลตอบแทนสูงสุดที่ควรจะได้อีกด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม หุ้นก่อสร้างช่วงนี้ก็เลยเงียบๆเลยนะ เมื่อวาน บี ที เอส บี อี เอ็ม ราคาไม่ไปไหนเลยนะคะอยู่เท่าเดิมเลยค่ะ
อืม ครับ
ก่อนพักเบรกกันนะคะศัพท์ลงทุนค่ะ
ครับ
วันนี้ตัว X นะคะ excluding principal ค่ะ
อ่า
<coughs> ก็เป็นเครื่องหมายที่บอกว่าผู้ซื้อหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ขึ้นตัว X น่ะจะไม่ได้สิทธิ์รับเงินต้นที่บริษัทประกาศจ่ายคืนในคราวนั้นค่ะ
ครับ เอาละพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาติดตามบรรยากาศตรุษจีนกันหน่อยนะครับช่วงหน้าคุณคณิษฐานะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าบรรยากาศการซื้อขายสินค้าในช่วงตรุษจีนจะคึกคักมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะที่เจอกับการระบาดระลอกใหม่นี้เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ กลับมาช่วงนี้เริ่มต้นด้วยคำถามของคุณผู้ชมแล้วก็ในโลกโซเชียลกันก่อนนะคะ
ครับ
นักลงทุนก็จะถามว่าวันศุกร์นี้ สิบสอง กุมภาพันธ์หยุดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก็เป็นวันหยุดพิเศษขึ้นมานะคะ
ฮะ
ตลาดปิดปะคะ ปิดนะคะ ตลาดหุ้นปิดธนาคารปิดนะคะ ก็สถาบันการเงินปิดค่ะ เพราะว่ารัฐบาลประกาศหยุดนะคะ ตามมติของครม.ให้มีหยุดยาว สาม วัน ตรุษจีนควบวาเลนไทน์เลยแดงทั้ง สาม วัน สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ เป็นการส่งเสริมการใช้จ่ายท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
และรายการของเราก็เลยหยุดด้วยนะคะ วันศุกร์งดหนึ่งวันค่ะ
ใช่แล้วนะครับเอาละครับไปดูตรุษจีนปีนี้กันบ้างนะครับชาวไทยเชื้อสายจีนก็ยังคงไปจับจ่ายที่เยาวราชเนี่ยคึกคักนะครับแต่หลายคนก็ปรับวิธีการคือลดปริมาณการซื้อลง
อืมค่ะ
จากเหตุโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจก็กำลังมองหาว่าจะไปไหว้พระขอพรเสริมบารมีเสริมโชคชะตาได้ที่ไหนกันบ้างเนี่ยนะครับคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเรามีคำแนะนำไปติดตามจากรายงานกันครับ
บรรยากาศการจับจ่ายตรุษจีนเยาวราชปีนี้นะคะ เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ แต่ที่ต่างจากทุกๆ ปีก็คือ คนที่มาก็จะสวมแมสเว้นระยะห่าง แล้วก็รีบซื้อรีบกลับค่ะ ขณะที่ฝั่งร้านค้าเองก็บอกว่ามียอดขายลดลงไปบ้างค่ะ แต่ก็ไม่มีการปรับราคาขึ้นสินค้าแต่อย่างใดค่ะ แม้ไม่ได้ขึ้นราคาสินค้า แต่บางร้านก็บอกเขาว่ายอดขายก็ยังหายไปเกือบครึ่ง อย่างร้านขายเป็ดพะโล้และไก่ต้ม ซึ่งเป็นของไหว้ที่จะขาดไม่ได้ในเทศกาลตรุษจีน เจ้าของร้านบอกว่าคนมาซื้อเยอะ แต่จำนวนเป็ดไก่ที่ซื้อต่อคนก็ลดลงไป จาก หกเจ็ด ตัวก็เหลือ สามสี่ ตัว เชื่อว่าหลายคนยังกังวลกับโควิด จึงระมัดระวังการใช้จ่าย
ลดไปครึ่งหนึ่งละ เขาประหยัดลง
ราคาเป็ดไก่ปีนี้ราคาขายได้มีการปรับขึ้นไหมคะ
ก็ใกล้เคียงมาเหมือนทุกปีแหละ จะขึ้นมากมากไม่ได้เราอาศัยธรรมดาเราก็ขายอยู่
แต่ว่าบางร้านก็บอกว่าโควิดไม่มีผลค่ะ ขายดีเหมือนเดิม แถมการันตีว่าขนมอร่อยมาก ทั้งขนมเทียนขนมเข่ง แบบนี้ก็ต้องลองชิมซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ มากันที่ของขวัญของฝากในเทศกาลตรุษจีนค่ะ นอกจากอั่งเปาที่เป็นเงินสดก็ต้องทองคำค่ะ เพราะตามความเชื่อทองคือสิ่งมงคล และยังเป็นสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำ มีสภาพคล่องสูงรองจากเงินสดอีกด้วย แต่ปีนี้จากสภาพเศรษฐกิจทำให้กำลังซื้อลดลงค่ะ จากที่เคยซื้อน้ำหนัก หนึ่ง บาท ปีนี้ก็น้อยลงมาหน่อย ที่นิยมซื้อกันคือทองรูปพรรณเส้นละครึ่งสลึง ส่วนนี้คือกิฟต์การ์ดบรรจุเหรียญทอง หนึ่ง กรัม พร้อมลวดลายมงคลเข้ากับเทศกาลตรุษจีน อย่างเทพเจ้าแห่งโชคลาภ หรือลายตามปีนักษัตรที่เป็นปีวัว ในราคาย่อมเยา อยู่ที่ใบละ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย บาทค่ะ
ราคาทองช่วงก่อนตรุษจีนนะครับ ราคาก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อเลยทำให้รู้สึกมันคึกคักขึ้นมาเล็กน้อย แต่เทียบว่าเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เพราะว่ายังยัง แย่กว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ดีขึ้นมาจากช่วงที่ปีใหม่ที่ผ่านมา เอ่อเนื่องจากว่าราคาทองนี่มันถูกลงค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อก็ส่วนใหญ่ลูกค้ามาซื้อเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจมันตกต่ำนะเรื่องโควิด เรื่องสงครามการค้ากำลังซื้อมาลดลงมาค่อนข้างเยอะ เมื่อสมัย สามสี่สิบปีก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงตรุษจีนช่วงนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เปิดกลางคืนละห้าวันนะครับ ยิ่งดึกยิ่งขายดีนะบางบางวันนี้เปิดถึงเที่ยงคืนนะครับ ขายดีเลย แต่ตอนนี้เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เห็นแล้วไม่มีนะครับ
และที่ขาดไม่ได้ตรุษจีนปีใหม่ ชาวไทยเชื้อสายจีน อย่างนิยมไปไหว้ขอพรเทพเจ้า เสริมมงคลให้ชีวิตค่ะ หลายคนมาไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือ เสริมอำนาจบารมี ทั้งการงาน การเงิน และโชคลาภต่างๆ ส่วนของไหว้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยซาแซคือของสามอย่าง ได้แก่หมู ไข่ และข้าวค่ะ นอกจากนี้ยังมีหูแดง กระดาษเงินกระดาษทอง ดอกไม้ ธูปเทียน และน้ำดื่มค่ะ
ทำการค้าด้วยธุรกิจด้วยค่ะ ก็ขอให้เราเจริญรุ่งเรืองมาไหว้ท่าน แล้วก็ขอพรให้คนที่เจ็บป่วยหายไข้
แต่ถ้าจะขอพรเฉพาะเรื่องธุรกิจการงานนะคะ ก็จะขอกับเทพเจ้าที่ชื่อว่าตัวเหล่าเอียะค่ะ ซึ่งการขอก็จะใช้ของเหมือนกับการไหว้เจ้าพ่อเสือทุกประการค่ะ ยกเว้นจะไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ โดยจะเปลี่ยนเป็นส้มซึ่งเป็นผลไม้มงคลเช่นกันค่ะ ส้มที่ไหว้เสร็จแล้วก็นำกลับมาแบ่งกันทานเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ การไหว้ขอพรเทพเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน โชคลาภหรือความมั่งคั่งร่ำรวย ที่ได้ผลทันทีคือทำให้จิตใจของเรามีความสุขค่ะ ส่วนพรที่เราขอไปนั้นจะเกิดผลสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความรู้ความสามารถ ความขยันหมั่นเพียรของตัวเราเองด้วยค่ะ คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
และธุรกิจเพื่อสังคมนะคะที่ตลาดหลักทรัพย์กำลัง สนับสนุนอยู่นะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มีรายการ
ครับ
เอส อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Online Offering ออกมาใหม่ค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้เข้าใจเรื่องนวัตกรรมเพื่อสังคมมากขึ้นค่ะจะอัดแน่นด้วยความรู้พื้นฐานการประกอบธุรกิจเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจนวัตกรรมทางสังคมนะคะเพื่อเป็นก้าวแรกสู่การเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มตรงเลยค่ะรับชมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตโซเชียลอิมแพค ดอท คอม หรือว่าที่ เฟซบุ๊ก Set Social Impact และ เฟซบุ๊ก ของ Set Thailand ตอนแรกก็คือเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะพบกับหัวข้อความรู้เบื้องต้นการลงทุนทางสังคมและธุรกิจเพื่อสังคมกับดร.ศิยานีฮิรันสาลีค่ะอาจารย์ประจำวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป่วยอึ้งภากรและหุ้นส่วนผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด The Thesis ค่ะติดกันเลยคือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะไปรู้จักกับผู้อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาชุมชน Community Environment กับคุณวัชรากรขันธจิรวัฒน์ค่ะ ซี อี โอ และ Co-founder ของบริษัทดีมีสุขไม่จำกัดใครที่สนใจก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมนะคะสองทุ่มเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบ เมษายนค่ะหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าจอค่ะ
ครับ ทางเว็บไซต์ set social impact dot com ก็เป็นช่องทางที่เข้าไปดูได้นะครับไปอัปเดตตลาดโดยเฉพาะทางนิกเกอิกันบ้างนะครับนิกเกอิยังไปได้ต่อนะครับบวกได้มานิดหน่อยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่แปด
อืม
จุด แต่ถ้าไปดูอารมณ์ของตลาดเอเชียโดยรวมเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ก็ทรงๆนะมีทั้งบวกแล้วก็ลบด้วยเหมือนกัน
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็บวกนะคะตลาดจีนบวกล่าสุดคือเช้านี้มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะของทางจีนลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมมาแจ้งให้ทราบกันค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ